สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เสร็จจากบริเวณบ้านน้องนะครับรถกรีดและรถถมก็ได้มาต่อทำ ต้มถนนนะครับไปสู่คอกวัวใหม่นะครับผม นี่ครับผม งานเล็กๆไม่งานใหญ่ๆจัด ปูอ่ะ จัดแล้วก็จะได้อลังการไปเลยครับผม เดี๋ยวก็ยกกระแยกปูอ่ะเสียเวลา จัดจุดใหญ่ไปเลย เห็นไหมครับ เต็มตีงานนี้ เต็มเกียร์เต็มสเต็ป อืม อืม ดูครับ ส่วนตอนนั้นนะส่วน คอกวัวก็เรียบร้อยนะครับสองคนเหลือแต่ปิดหลอนบนนิดเดียวครับผม แกก็เข้าใจนะครับปูแกไม่ไม่ไม่อยากนะครับการทำงาน ช่วยก็คือช่วยครับผม ไม่ว่างก็ แกช่วยนิดๆหน่อยๆปูแกไม่ได้ว่าอะไรครับ เราอยู่เราดูกันนะครับผม นี่ครับปูจัดอลังการงานสร้างไปเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้นะอีกหลายคิวแล้วครับผม จัดแล้วก็จุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยเอามันเสร็จครับ ครับ ตะกี้คลิปแรกที่ลุงเนี่ยอัปเดตมันตัดไปนะครับผมเพราะว่าพอดีรีบรดน้ำครับผมกี่ฝุ่นฝุ่นรถบรรทุกรถใหญ่วิ่งนะครับฝุ่นมาเกินก็เลยมันลมมันปัดเข้าในกับโค้งกับข้าวนะครับลุงเดียยึดไปรดน้ำครับผม ก็เลยไม่ได้ ต่อเนื่องนะครับคลิป แรกที่ลงไปเกี่ยวกับการถมดินปรับสภาพบริเวณบ้านน้องเนาะ ก็เลยมาต่อด้วยคลิปนี้ครับ ก็ตัวเดฟซีที่นะครับผมตะกี้อยู่ๆก็ตัดไปเลย <laughs> พอดี ปานางเขามาเรียกพอดีครับว่าช่วยชี้น้ำนิดนะครับผม สงสัยแม่น้อยตื่นมาถึงไม่เห็นไก่ครับ แม่น้อยช่วยแป๊บจะชี้เองพอดีปานางเห็นครับปานางก็เลยเรียกลุงเดียนะครับผมแต่ลุงเดียไม่ได้เห็นนะครับผมกำลังยืนใต้คลิปอยู่นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ อืม ปูแกเข้าใจนะครับผมงานนี้ เขาทำเรื่อยๆกันนะสองคนก็ขู่กันนะครับเขาเข้าใจนะครับ ก็ลุงเดียกับป้านางก็ไปสั่งต้มแซ่บ อ่าสั่งลาบสั่งอะไรให้แกกินนะครับตอนปักเตียงนะครับแกบอกแกอยากกินนะครับ แกเหนื่อยแก แกเพลีย ไม่เพลียแล้วครับเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาชินเกี่ยวกับการทำงานเพียงแต่มันร้อนแค่นั้นเองครับผม นี่ต้มแบบใหญ่เอารถรถใหญ่เข้าได้เลยนะครับผม ก็ดีครับต่อไปก็จะสะดวกนะครับในการ เอารถใหญ่เข้าไปตุกก้องตุกข้าวตุกนู้นตุกนี้นะครับผม อืม อืม นี่ถ้าแดดร่มๆแบบนี้นี่แดดรูปเลยนะครับ จริงๆถ้ายังไม่เสร็จกับลุงเดียก็จะช่วยแกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม อืม สุดยอดครับจัดไปใหญ่ๆเลย นี่แล้วก็เรียกจัดจุดใจไปครับรีบครับผมมันเสร็จรับไปเลยสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องทำไล่ขั้นตอน เอาตีเดียวจบไปเลย เราเตรียมหลังบ้านพรุ่งนี้ก็ น่าจะว่างก็น่าจะ ใหญ่กอกวัวให้ครับ เออไม่ใช่กอกวัวนะครับกอกแผลนะครับ จะเบหน่อยช่วงตัวของบ่อทูนนะครับ รถไต้ก็พอได้กรีดปรับตีให้มันเสร็จสับนะครับ นะครับดินก็รถ รถ รถบรรทุกเอามากองไว้ให้แล้วนะครับเหลือแต่กอกแผลข้างต้นมะม่วงนิดเดียวครับ พอดีวันนี้ยุ่งนะครับเอาต้นก็ไปตุลานะครับ เอฟ ซี จากสมุทรปราการได้เข้ามานะครับก็ป่าก็ก็อยากไปวัด หลวงปู่มุนนะครับไปไหว้ปลาไปขอพรก็ได้นะครับผม บ่าวต้นก็เลยพาไปนะครับกลับ แล้วก็ไปจองตัวให้ปอก๊อบด้วยนะครับปอก๊อบก็ติดรถไปด้วยนะครับ ปอก๊อบก็ ด้วยความมัก น้องอุ้งอิงนะครับความแพงมีเวลาว่างแก่วันสองวันนะครับผมหยุดงานนะครับ ก็ยังอุตส่าห์นั่งรถไฟมานะครับ เพื่อมาหา มาเที่ยวมาเล่นนะครับ ก็บายใจเลยครับแต่ตอนเย็นนี้ก็ขึ้นรถกลับไปทำงานต่อกรุงเทพจากมืดพรุ่งนี้ครับผม แน่นอนจริงแต่ก็ครับเห็นไหมครับ นี่ เอฟ ซี ดูครับผมนี่แต่ว่าต้มเสร็จถึงรถกระบะก้าวได้ก็สวยงามขนาดไหนครับปรับสภาพพื้นที่ได้เสร็จ สุดยอดเลยครับทีนี้ น่ารักไหมครับ เด็ก น้อยตัว เด็กน้อยคนหนึ่งที่ว่า ลุงเดียเคยเห็นตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กน้อยยังไม่ดังนะครับผมกับทุกวันนี้ครับน้องทำอะไรให้ กับครอบครัวและก็ญาติพี่น้องตั้งมากมายครับ สุดยอดครับ ยอมรับจากใจจริงๆเลยครับว่าน้องเก่งมากๆครับมีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผม แล้วก็สามารถ ทำให้พี่น้องทุกคน ได้กินดีอยู่ดี หรือว่าได้มีงานทำช่วยเหลือกันไปนั่นนะครับมี ทำให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รู้จัก ในตัวตนของน้องในตัวตนของทีมหลังบ้าน และก็ได้ท่านทำปันความรู้จักความสนิทไม่ว่าที่ไกลไกลแค่ไหนก็มีความผูกพันที่ดีๆต่อกันโดยความรักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม นี่ถ้าไม่เจอถ้าไม่เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนอาจจะไม่ได้เจอกันนะครับผม ไม่ว่า เอฟ ซี ที่อยู่ไกลหรือว่า F หรือว่าทีมหลังบ้านนะครับอาจจะไม่ได้เจอไม่รู้จักกันนะครับผม โดยโชคชะตาบุญภาวัฒนาจง โดยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับนำพาเป็นสื่อ ทำให้เราได้รู้จักกันกาขอบคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ สุดยอดครับลุงเดียไม่นึกไม่ฝันครับ ครั้งหนึ่งมา มาเคยก็ไปต้านแล้วก็ อ่าตกปลาหม้อนะครับพอเอกตกให้ มาย่าง มาปิ้งนะครับปิ้งตำน้ำจิ้มกินกันแล้วก็ไปซื้อหมูกระทะได้มานั่งกินกันลุงเดียงจำปามนั้นได้นะครับตอนนี้น้องไม่ดังไม่ได้ทีนะ แล้วก็ลุงเดียกับป้านางก็ลงไปเมืองกาญครับ เพราะตอนนั้นลุงเดียทำงานอยู่ได้ที่เมืองกาญนะครับ อยู่ไม่ถึงห้าหกเดือนโอ้โหกับนี่ครับ แล้วก็เนี่ยจนตาวทุกวันนี้ครับประมาณปีน้อยๆเองครับ มันคืออะไรกับ เอฟ ซี คิดดูเองครับหน้ามือเป็นหลังมือ ดูครับผม ปีกว่าๆเองครับดู น้องทำอะไรให้ตั้งมากมายดูเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ทำให้ เอฟ ซี ทุก คนที่อยู่ไกลโดยที่เราไม่ได้รู้จักกันได้มาพบปะพูดคุย ได้มาเจอกันได้มอบสิ่งดีๆให้กัน โดยมิตรภาพที่ดี ครับผมดูครับมันเป็นไปได้เหลือเชื่อทุกอย่างครับเป็นไหมครับ นู่นเสื้อแดงๆนะครับเดี๋ยวเดินอยู่อาบน้ำเสร็จแล้วก็คือปอกอบนะครับ แต่อย่างที่ลุงเดียบอกไปตะกี้ หยุดงานแค่วันสองวันนะครับถ้าเป็นคนอื่นนะครับ ก็ปักก้อนนะครับกรุงเทพ วันสองวันจะไปไหนได้ครับผม นอนพักผ่อนอยู่กับบ้านกับห้องดีกว่า เก็บแรงไว้สู้งานต่อ แต่นี่พอก็ยัง เลิกงานปุ๊บก็รู้ว่าหยุดงานวันสองวันก็มาเลยครับผม อย่างน้อยๆได้มานอนบ้านน้องได้มาเที่ยวเล่นสักวันสักคืนก็ยังดี ได้มาพบปะพูดคุย กับทีมหลังบ้าน ดูครับ น่ารักครับ เดี๋ยวก็เดินทางอีกแล้วนะครับพอก็จองตัวแล้วนะครับไปกับบ่าวตูนแล้วก็ เอฟ ซี จากสมุทรปราการนะครับ การเดินทางมาถึงเมื่อวานเหมือนกันครับเอ็นว่าออกจากบ้านมาประมาณตีออกจากกรุงเทพนะครับ ตีห้าก็มาถึงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองนะครับเมื่อวาน นี่ครับรถไถดันขึ้นแล้วนะครับผม เอาเลยครับ ต่อไปดีๆก็ วิ่งจะรู้ กับเสือโด ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องวิ่งตกกันหน้าแล้วครับ <laughs> บางทีลุงเดียพาเดินนะครับเนี่ยกันหน้ามันเล็กนะวิ่งวิ่งจนลุงเดียตกกลิ้งลงกันหน้าครับ <laughs> ทีนี้ไม่ต้องห่วงกับสิบล้อก้าวได้แล้ว ปูจัดแบบอลังการงานสร้างไปเลยจุดใหญ่ไฟกระพริบ เห็นไหมครับ เอฟ ซี พอเซตตึงมันจะโดดเด่นขนาดไหนครับผม นี่ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ดูตอนนี้แหละกันเห็นไหมครับพอคอกวัวย้ายออกไปนะครับ ย้ายมาอยู่ที่คอกวัวไหมนะครับพอปรับสภาพพื้นที่โลกเห็นไหมครับบ้านน้องจะโดดเด่นขนาดไหนครับผม ทำให้บ้านมันดูสวยเด่นขึ้นมาเลยครับ นะครับ จัดไปกับผมงานนี้ ปูเราจัดแต่งานใหญ่อลังการทุกทีครับผมงานเล็กๆไม่ทำปูอะ ปอกหัวไม่ก็เหมือนกันครับใหญ่กว่าบ้านนี่ <laughs> ทำแบบบ้านหลังนึงเลยครับผม อลังการงานสร้างไปเลยครับ ตึง เอฟ ซี ดูมือลุ่มต้านปูครับ <laughs> อลังการไหมครับ จ้างรถกรีด รถไถมาเกลี่ยดินกลบเรียบร้อยครับผมจัดจุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> ลุมเป่าต้าน นี่องเดียวเพิ่งเห็นมันครั้งแรกครับ อืมไม่ใจแรง โกกนะครับ เอฟ ซี ดูครับ <laughs> กวางกาวครับผมอย่ามาครับผม ดูครับนี่ตาบ้านหลังหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ดู <laughs> จัดแต่จุดใหญ่ๆพี่ครับผมเห็นไหมครับ ถึงตรงนี้พ่อเอกจะ ทำต่อออกมานะครับเป็นที่นอนเล่นปักพ่อนนะครับยามบางทีมาเหนื่อยๆนะครับผมเงียบๆตรงนี้นะครับ ก็ได้ห้าต้นมงต้นไม้ได้มาลงนะครับ ให้รมแล้วก็ น่าจะเป็น จะทำต่อมาอีกนิดนะเห็นพ่อเอกว่านะเปิดได้นอนเล่นปักพ่อนนั่งเล่นกันนะครับผม เวลา เปลี่ยเปลี่ยเหนื่อยๆคนมากๆก็พ่อเอกว่าพอได้ลบมุมนอนเย็น เงียบสบายดี <laughs> ครับเห็นไหมครับกว้างครับยังเหลือพื้นที่ไว้ด้านหน้าอีกกว้างครับ จะพอก่อวัวก็กว้างกว้างอยู่แล้วครับ กว้างห้าคูณเก้าครับ เอาก็ไปกับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับ ลุงเดียและทีมหลังบ้านทุกคนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจให้ด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับกล้องลุงเดียและกล้องปานางก็คือชื่อเดียวกันนะครับผม ตอนนี้น้องก็ได้ตื่นแล้วนะครับอาบนงอาบน้ำมาข้าวมาปลากินนะครับแม่น้อยพ่อเอกเลยก็ตื่นแล้วนะครับ ทุกคนก็เริ่มจะ เตรียมตัวกันบ้างแล้วครับผมแต่ก็ไม่ไกลนะครับคืนนี้เจ้าอุทุมพร ตำบลตุงใจนะครับเจอกันได้ครับผมน้องจะไปมอบความสุขให้แฟนเพลงที่นั่นและก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ไกลๆที่สะดวกเดินทางไปก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมไปเป็นกำลังใจให้น้องหรือไม่สะดวกก็เป็นกำลังใจทางไลฟ์สดหรือ ดูได้ทาง จองอื่นนะครับผม มีไลฟ์จองมากๆครับผม ก็ไปให้กำลังใจน้องกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม